หลังจากที่ เฮา ยังบ่ทันได้มีหยังนะครับคอกแรกๆที่เฮา เริ่มต้นขึ้นมาคือเป็นคอกน้อยๆครับคอกน้อยๆแล้วก็ซื้อขายตามตลาดทั่วไป ที่นี่เฮามีการขยายฟาร์มขึ้น แล้วก็มีลูกค้าต่างชาติเข้ามาครับ
ต้นน้ำเฮาควายที่นำเข้ามาพัฒนา ครับแต่ละตัวเนี่ยครับเฮานำเพิ่นมาแต่ไสแหน่ครับควายเฮาครับ
ควายที่ทางฟาร์มเฮาซื้อเข้ามานะครับส่วนมากจะเป็นควายที่มีอายุ3ปีขึ้นไปครับ3ปีขึ้นไปซึ่งอยู่ในวัยที่เรียกว่าเจริญเติบโตแล้วนะครับเป็นควายน้ำหนักที่น้ำหนักน่าจะอยู่บ่ต่ำกว่า500กิโลนะครับ500ถึง600กิโลครับ
ครับ แล้วปลายน้ำหรือว่าปลายทาง ที่เฮานำเพิ่นนะครับส่งออกเนี่ยครับเฮาไปสู่ตลาดเนี่ยไปที่ประเทศไหนแหน่ครับ
เริ่มต้นที่เคลื่อนย้ายจากจังหวัดต่างๆเนาะมาร่วมที่จุดพักควายที่ฟาร์มเฮาครับ
ครับ
หลังจากนั้นเฮาก็จะติดต่อลูกค้าซึ่งผ่านทางสปป.ลาว ใส่ประเทศลาวประเทศเวียดนามเป็นทางผ่านนะครับซึ่งควายเฮาทั้งหมดนะครับส่งไปที่ประเทศจีนเป็นประเทศปลายทางครับ ซึ่งงัวควายเนี่ยครับโบราณเพิ่นว่า งัวควายนี่มีคุณควรค่า ยามฝนได้แก่กล้ายามแล้งได้แก่ฟืน นะครับฉะนั้นแล้วประโยชน์ของควายมีหลายโดยเฉพาะของผมนะครับจะเป็นควายขุนนะครับซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับเกษตรกรครับ
ครับสวัสดีและก็ทักทายไปยัง FC พี่น้อง คนละควายทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น FC อยู่บ้านเฮาครับแล้วก็อยู่ต่างประเทศครับเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับมื้อนี้บ่าวโทนจะพาพี่น้อง FC เฮามา เปิดฟาร์มครับพี่น้องชมพ่อพันธุ์ควายขุน นะครับซึ่งเป็นฟาร์มควายขุนที่บ่าวโทน มาเห็นเทื่อแรกครับตั้งแต่ที่ เข้าวงการควายเฮาครับถ่ายทำมานะครับสะอ่อนแห้งหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวบ่าวโทนเมื่อนี้ก็มาเจาะลึกเลยครับ ที่มาที่ไปของควายขุนเฮาครับเรียกว่าต้นน้ำควายมาตาไสและก็กลางน้ำวิธีการพัฒนาควาย นะครับการขุนเพิ่นนะครับก่อนที่จะ ส่งสู่ตลาด นะครับเรียกได้ว่าเป็นตลาดโลกก็ว่าได้ครับพี่น้องครับออกสู่ต่างประเทศครับเป็นปลายน้ำหรือว่าปลายทาง เดี๋ยวก่อนอื่นครับขออนุญาตมาทักทายครับพี่โยเนาะเจ้าของฟาร์มเฮาครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่โยสวัสดีครับ ครับพี่โยแนะนำทักทายพี่น้องเฮา นะครับผมสู้หยังนะครับ
ครับผม ชื่อโยธินครับโยธินมงคลเป็น ฟาร์มควายขุนของจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมที่ตั้งฟาร์มเฮาครับพี่โยครับ
ครับที่ตั้งฟาร์มอยู่ที่ เลขที่129หมู่ที่4ตำบลบัวค้ออำเภอเมืองมหาสารคามครับ
ครับผมเบอร์โทรพี่โยครับ
096-309-4446
ครับผม
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปชมบรรยากาศในฟาร์มเนาะพ่อพันธุ์แต่ละตัวเดี๋ยวขออนุญาตสอบถาม
ครับ
ที่มาที่ไปครับการก่อตั้งฟาร์มเฮา ครับเฮาก่อตั้งฟาร์มมาโดนยังครับพี่โยครับ
ก็ตั้งฟาร์มเริ่มจาก แรกๆก็ เริ่มที่คอกน้อยๆก่อนครับ คอกน้อยๆซึ่งเฮาเป็นพ่อค้าตลาดครับพ่อค้าซื้อขายตามตลาดนัด นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็มีการพัฒนาระบบฟาร์มเฮาขึ้นนะครับจากเป็นลูกค้าธ.ก.ส.ที่ติดลบครับ
ครับ โอ้ครับ
ตอนนี้เฮาก็ทางฟาร์มเฮานะครับก็กู้เงินธ.ก.ส.นะครับกู้เงินธ.ก.ส.ตอนนี้เป็นลูกค้า A บวกนะครับซึ่ง หลังจากที่ เฮา ยังบ่ทันได้มีหยังนะครับคอกแรกๆที่เฮา เริ่มต้นขึ้นมาคือเป็นคอกน้อยๆครับคอกน้อยๆแล้วก็ซื้อขายตามตลาดทั่วไปที่นี่เฮามีการขยายฟาร์มขึ้น แล้วก็มีลูกค้าต่างชาติเข้ามาครับเฮาก็ได้ ลูกค้าที่ ซื้อขายกันนะครับสัญญาใจคือซื้อขายกันระหว่างลูกค้าต่างชาติกับฟาร์มเฮานะครับโดยที่เฮาบ่ได้เฮ็ด
ครับผม ว่าไงคือ
MOU ครับ
อ๋อครับ
เฮ็ดสัญญาใจซื้อขายกันปกติครับ
ครับผม
ครับ
ครับ เราบัดเทื่อเนี่ยครับ ต้นน้ำเฮาควายที่นำเข้ามาพัฒนา ครับแต่ละตัวเนี่ยครับเฮานำเพิ่นมาแต่ไสแหน่ครับควายเฮาครับ
ควายที่ทางฟาร์มเฮาซื้อเข้ามานะครับส่วนมากจะเป็นควายที่มีอายุ3ปีขึ้นไปครับ3ปีขึ้นไปซึ่งอยู่ในวัยที่เรียกว่าเจริญเติบโตแล้วนะครับเป็นควายน้ำหนักที่น้ำหนักน่าจะอยู่บ่ต่ำกว่า500กิโลนะครับ500ถึง600กิโลครับ
เดี๋ยวเฮา
เฮาได้นำ ซื้อนำเข้ามาจาก จังหวัดต่างๆจากพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงควายนะครับ ถ้าบางตัวนะครับเฮามันบ่ทันอ้วนเฮาก็มาขุนก่อนครับ
อ๋อ
ก่อนที่เฮาจะส่งออกนะครับถ้าตัวไหนมันอ้วนแล้วเฮาก็ส่งออกได้เลยนะครับ ชุดนี้ที่เห็นคือเป็นควายที่พร้อมที่จะส่งออกแล้วครับ
เฮามาพักเนี่ยครับแต่ละโตเนี่ยครับมาพักที่ว่ามาผลมาขุนเนาะ
ครับ
ใช้เวลาดนบ่ครับแต่ละโตเนี่ยครับ
ถ้าอ้วนมาแล้วกับบ่ได้ขุนโดนครับอ้วนมาแล้วคือเฮาพร้อมที่จะส่งเลยแต่ตอนนี้รอที่ทางด่านปลายทางจะเปิดนะครับทางเฮาก็สามารถส่งได้เลยครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม
ครับ
ครับแต่ละเทื่อนี่ที่เราส่งนี่หลายปานใดครับพี่โยครับ
พ่วงหนึ่ง
ที่นำข้าม
40 ถึง 42 ตัวครับ
โอ้40ถึง42ตัว
ครับผม
ครับสุดยอดเลยครับ ถือว่าจุดนี้ก็เป็นจุด กลางน้ำเนาะกลางน้ำ
ครับ
ครับ แล้วปลายน้ำหรือว่าปลายทาง ที่เฮานำเพิ่นนะครับส่งออกเนี่ยครับเฮาไปสู่ตลาดเนี่ยไปที่ประเทศไหนแหน่ครับ
เริ่มต้นที่เคลื่อนย้ายจากจังหวัดต่างๆเนาะมาร่วมที่จุดพักควายที่ฟาร์มเฮาครับ
ครับ
หลังจากนั้นเฮาก็จะติดต่อลูกค้าซึ่งผ่านทางสปป.ลาว ใส่ประเทศลาวประเทศเวียดนามเป็นทางผ่านนะครับซึ่งควายเฮาทั้งหมดนะครับส่งไปที่ประเทศจีนเป็นประเทศปลายทางครับ
โอ้ คือประเทศจีนเป็นประเทศปลายทาง
ครับผม
แล้วในเรื่องของราคาเนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาพักแล้วปุ่นเพิ่นแล้วครับเรื่องของราคาการส่งออกเนี่ยครับ ไปเทื่อพี่น้องเห็นแล้วหรือว่ามีพ่อพันธุ์อยู่แล้ว หนึ่งเหลืออยากได้ไปพัฒนาสองเราอยากนำมาจำหน่าย ส่งออกต่างประเทศเนี่ยครับในเรื่องของราคาเนี่ยครับเฮา
ครับ
เป็นจั่งใดครับราคา
รา
ดีบ่ครับ
คาควายอยู่ตอนนี้เฉลี่ยแล้วนะครับเฉลี่ยแล้วราคาควายเนื้อจะอยู่ที่ประมาณกิโลละ100ถึง110 บาทครับรุ่นใหญ่ครับ
อ๋อ
ครับ
ว่าง่ายคือเราสั่งกิโลเพิ่นเลยแม่นบ่ครับที่จะนำออกส่งออก
ถ้าแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ลูกค้าครับถ้าลูกค้ามักแบบสั่งกิโลเฮาก็ซื้อแบบสั่งกิโลได้ครับ
อ๋อครับ
ลูกค้า ชอบแบบขายเป็นตัวเฮาก็ซื้อเป็นตัวมาให้ได้ครับ
ครับ
เวลาส่งออกเฮาก็ส่งไปเป็นชุดนะครับชุดนี้พ่วงหนึ่ง40ถึง42ตัวเฮาก็ส่งออกไปเลยครับ
อ๋อ ครับผม นี่ก็ เป็นบรรยากาศในของในฟาร์มเรานะครับที่ ตอนนี้สมาชิกที่รอส่ง ส่งออกนี่ครับทั้งเบิดตอนนี้มีจักตัวครับในฟาร์มเราตอนนี้ครับ
คอกนี้น่าจะมีอยู่ คอกนี้มีอยู่20เนาะ เราก็มีคอกอยู่ข้างล่างอีกนะครับมีอยู่ 3คอกครับ
ครับผม ครับ
ครับมีอยู่3คอก ไอ้นี่คือเฮาในส่วนของควายตัวผู้นะครับเฮาจะแยกไว้ตั้งหาก
อืม ครับผม
แล้วก็รุ่นน้อยรุ่นกลางรุ่น60,000 70,000เฮาก็จะไว้อีกคอกหนึ่งครับ
อ๋อ
รุ่น40,000กว่าก็จะเอาไว้อีกคอกมันเป็นคอกพักสัตว์นะครับ
ครับ จุดนี้เป็นรุ่นจักปีครับจุดเนี้ยครับประมาณจักปีถึงจักปีครับ
นี่ประมาณ6 ถึง 7 ปีครับ
6 ถึง 7 ปีเนาะจุดนี้
ครับ
ครับถือว่าเป็นควายพ่อพันธุ์ที่สามารถที่จะผสมได้เลย
เป็นพอพันธุ์ที่ยังกำลังพ่อผสมแหละครับ
ครับผม
ผสมได้ครับชุดนี้คือผสมได้เลยครับ
ผสมได้เบิดทุกตัวเลย
ครับ
คือเราบ่ได้คือบ่แม่นควายหมันว่าง่ายๆคือเป็นควายที่พร้อมเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ครับพร้อมที่จะเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับ
ครับนี่ครับพี่น้องครับ
ส่งออกไปเมืองนอกถ้าบางตัวก็สามารถเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้เลยครับ
ครับโอ้ ในเรื่องของการข้ามไปแต่ละเทื่อนี่เป็นไงครับเฮาขออนุญาต การเดินทางหยังเป็นไงครับ
การเดินทางก็จะมีใบ อนุญาตเริ่มแรกเขาต้องมีใบ รอซีใบรอ10นะครับคือใบอนุญาต
ครับผม
ฆ่าสัตว์แล้วก็ใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์
ครับ ครับ
นะครับนอกจากนั้นเขาก็จะไปข้ามที่ด่านปศุสัตว์ระหว่างประเทศครับไปติดต่อชิปปิ้งนะครับให้เขาเฮ็ด
อืม ครับผม
เอกสารข้ามให้ครับ
ครับสุดยอดเลยครับ
นะครับพอข้ามไปแล้วเขาก็จะไปพักสัตว์ไว้อยู่ประเทศลาวอีกนะครับพักไว้อยู่คอกพักสัตว์กินน้ำกินฟาง
ครับ
นะครับได้เวลาก็ขนส่งต่อไปยังประเทศเวียดนามครับ
ครับ
ครับผม
ถือว่าแนวโน้มการพัฒนาควายไทยนี่ถือว่าเราไปได้ไกลเนาะสำหรับพี่น้องที่กำลังพัฒนาตอนนี้ครับ
ครับ
ควายมันสามารถที่จะก้าวไกลไปถึงเมืองนอก ถึงโลกได้เลย
ได้ครับใน ผมมุมมองของผมเนี่ยผมบอกว่าการที่เลี้ยงควายนะครับผมแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่า อยากให้พี่น้องเลี้ยงควายหนึ่งคือควายเนื้อครับสองคือควายสวยงามครับ ควายสวยงามเนี่ยคือเขาเลี้ยงไว้เพื่อพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าเพื่อจะเอาไปประกวดนะครับซึ่งเพิ่มมูลค่าได้หลายเท่าโตนะครับ ในส่วนที่สองก็คือควายเนื้อครับเขาขายงามบ่ได้เขาก็มาขายเป็นเนื้อครับ
เป็นเนื้อ
มาขายเป็นเนื้อได้
ครับ
อย่างที่สามก็คือควายแปลกครับของแปลกซึ่งเป็น
ครับ
เรียกว่าราคามันเกินจริงแล้วแต่ความชอบของคนเนาะ ประเภทว่าเป็นควายแคะหรือว่าควายที่มีสีลักษณะ บ่คือหมูนะครับควายแปลก
ควายแคระควายสีควายเขาเขางามเขาแปลกประมาณนี้บ่ครับ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วแต่คนชอบนะครับ
ครับผม
ซึ่งหลักๆแล้วผมก็แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรที่
ครับ
อยากเลี้ยงควายนะครับก็คือผมแนะนำควายเนื้อ
ครับผม
แล้วก็ควายงามนะครับเฮาขายงามบ่ได้เฮาก็มาขายเนื้อครับสุดท้ายมันก็อยู่ที่เนื้อครับผม
ครับ ครับ ครับไปที่นี้ขออนุญาตถามพี่น้องเราตอนนี้ก็ FC บางคนกำลังมองหาพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงไปประจำการอยู่ฟาร์มเฮา
ครับ
นะครับบางคนก็เลยว่าจะขออนุญาตเบิ่งว่าตัวใดที่ พอจะบอกราคาหรือว่าเนี่ยครับคร่าวๆก็ได้ย่างเบิ่งทีละตัวนะครับว่า
ครับ
แนวโน้มราคาเป็นจังไดนะพี่จ้างตัวนี้เนาะตัวนี้
ครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้อายุ6 ถึง 7 ปีครับ
6 ถึง 7 ปีเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ถ้าเฉลี่ยราคาเนี่ยถ้าเฮาจำหน่ายไปเวียดนามเนี่ยครับตัวเท่าใดครับพี่ ตัวนี้
ชุดนี้เฉลี่ยแล้วตัวละแสนครับตัวละ120,000 ครับ
อ๋อ ตัวละแสนกับ 2,000 แสดงว่าราคาก็
ครับนี่ มันจะมีตัว
ถือว่าไปได้เลยครับพี่น้องครับ
ใหญ่ครับเฉลี่ยตัวใหญ่นะครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่โยพามาเบิ่งตัวนี้เนาะตัวใหญ่
ครับ
ไปเถอะพี่น้องเห็นแล้วอยาก
นี่ก็ราคาเดียวกันครับ
ไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ประมาณจักปีครับพี่โยครับ
มัน6 ปีกว่าครับ
6 ปีกว่าส่วนสูงหลายปานใดครับตัวนี้ครับ
ส่วนสูงน่าจะ150กว่าหลายอยู่ครับ
ครับผมถ้าในเรื่องของเราก่อพันธุกรรมเพิ่นนะครับ
อุทัยครับควายตัวนี้มาจากอุทัยธานีครับผม
โอ้มาจากอุทัยครับนะเขาเพิ่นเปิดดีกว้างครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
เขาตัวกันสอนใหญ่กว้างเลยครับ ตัวนี้ถ้าประเมินราคาถ้าเฮานำเพิ่นส่งออกเนี่ยครับเฮา ราคาประมาณเท่าใดครับตัวนี้ครับ
ผมเอาไปเฉลี่ยกันกับตัวน้อยครับ
อ๋อกับตัวน้อยตัวใหญ่คือเฉลี่ยกันเนาะ
ครับตัวน้อยตัวใหญ่มาเฉลี่ยกันครับ
อ๋อครับผมนะครับพี่น้องครับ
ครับผมราคาเดียวกันครับ
ครับ
40 ตัวคือจะส่งไปราคาเดียวกันหมดครับ
อ๋อครับผม
ตัวละ 70,000 80,000 ตัว 90,000 ตัวแสนก็คือเอาลงมาอยู่ราคาเดียวกันครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ถ้าไปเที่ยวพี่น้องอยากมาขอแบ่งพ่อพันธุ์อยู่นี่เนาะ
ได้ครับผม
มีประมาณ20กว่าตัวกะ
ครับขายทุกตัวครับ
ในเรื่องของราคานี่ค่อยมาคุยกันอยู่หน้าฟาร์มอยู่หน้าคอกเฮา
ครับ
มาเลือกมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับมาชม ครับอัตลักษณ์ ความงามเพิ่นแต่ละตัวนะครับ ว่าความงามงามจังใดและมักตัวใดครับมาเลือกชมได้เลยครับพี่น้องครับ ปาเดี๋ยวย่างอ้อมเบิ่งครับบรรยากาศ ครับ นะครับบรรยากาศในคอกในฟาร์มเฮา นะครับ ส่วนมากเราก่อเฮาก็จะเป็น ทางใดครับอุทัยเห็นบ่
อุทัยธานีชลบุรีครับ
ครับผม
นครสวรรค์
ครับ
จะมีลำพูน เชียงใหม่อยู่เป็นบางตัวครับ
อืม ครับผม อ๋อมีทุกสายพันธุ์มีทุกแบบเลยครับ ว่าส่วนมากไม่ได้โตหนาๆตันๆครับพี่น้องครับ นะครับบรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับ
หยุดนะ ลูกหยุดหยุด <coughs> ตัวนี้ก็ราคาแสนกว่าคือกันครับ
ถือว่าบอกอะไรเนาะ อ๋อตัวนี้ก็ประมาณแสนกว่านะครับเนาะ
ครับ ขายแยกกันน่าจะอยู่ประมาณแสนบ่เกิน 5,000นะครับ
อ๋อแสนบ่เกิน5,000 เด้อครับพี่น้อง
ขาย ครับขายใกล้เคียงราคาเนื้อเลยครับ
เป็นกำลังเก่าครับเป็นขั้น
ครับผม
แต่แค่ราคาเนื้อตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ครับพี่น้องครับตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่โยครับ
น่าจะ150อยู่ครับ
150อยู่เนาะ
ครับ
นะครับนาโนกระโหลกนะครับตัวนี้ครับแข้งขาใหญ่ครับ
ตัวนี้มาจากชลบุรีครับอำเภอพนัสนิคมครับตัวนี้ครับ
โอ้มาไกลเลยครับตัวนี้ กระดานหลังดีครับสันข้อใหญ่ครับสันข้อไกลดี ครับกระดานหลังแบนดีครับตัวนี้ครับกว้าง ครับ ครับผมพี่โยครับก่อนจบคลิปจบรายการเนาะอยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาในเรื่องของการพัฒนาควายไทยเฮา
ครับ
ครับว่า ทิศทางแนวทางการพัฒนาปัจจุบันตัวนี้ มันสิดีบ่มันสิดีไปหน้าบ่ครับพัฒนาควายไทยเฮาเนี่ยครับฝากถึงพี่น้องนะครับ
ครับขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงควายนะครับ การเลี้ยงควายนะครับควายเป็นสัตว์คู่ทุกข์คู่ยากของพี่น้องเกษตรกรไทยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเฮาก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮาจะสังเกตเบิ่งว่าผู้เฒ่าเพิ่นนะครับสมัยปู่ย่าตายายเฮาบ่มีเงินเดือนครับเงินเดือนเดือนละ600 700ก็บ่มี นะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสามารถส่งลูกส่งหลานได้เรียนจบปริญญาได้เป็นเจ้าเป็นนายครับเงินส่วนที่ส่งลูกส่งหลานก็มาจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ ซึ่งงัวควายเนี่ยครับโบราณเพิ่นว่า งัวควายนี่มีคุณควรค่า ย่ามฝนได้แก่กาย่ามแล้งได้แก่ฟืน นะครับฉะนั้นแล้วประโยชน์ของควายมีหลายบ่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นขี้เป็นมูลสัตว์นะครับทุกอย่างเนี่ยคือมีประโยชน์หมดนะครับซึ่งที่ได้ประโยชน์หลายที่สุดคือการสร้างมูลค่านะครับซึ่งเฮาได้เลี้ยงเป็นควายงามครับ บ่ว่าจะเอาไปประกวดหรือเป็นควายงามเพื่อจะพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าเฮาต้องการที่จะ เลี้ยงเพื่อ ความสวยงามอย่างนี้นะครับ ก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้หลายนะครับก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับมาเลี้ยงควายกันหลายๆครับซึ่งควายเนี่ยครับตอนนี้นะครับกระแสของควายงามมาแห้งนะครับไม่ว่าจะเป็นควายงามควายเนื้อนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะของผมนะครับจะเป็นควายขุนนะครับซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับเกษตรกรครับซึ่งควายขุนเฮาอาจจะ บ่ได้ราคาหลายคือควายเนื้อคือควายงามนะครับเพราะว่าเฮาขายในราคาเนื้อแต่ราคาเนื้อปัจจุบันก็บ่ใช่ถูกนะครับซึ่งเฮาส่งไปประเทศจีนนะครับส่งไปเอาเงินหยวนฉะนั้นแล้วเฮาบ่ได้ขายถูกนะครับถึงจะเป็นควายเนื้อเฮาก็ขายเนื้อในราคาแพงนะครับก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมาเลี้ยงควายกันหลายๆครับเพื่อที่จะ
ครับผม
ได้สืบสานตำนานควายไทยหรือว่าเพื่อที่จะได้สร้างให้เศรษฐกิจนะครับสร้าง รายได้เข้ามาสู่ครอบครัวเข้ามาสู่ชุมชนหลายๆครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ เยี่ยมเลยครับมื้อนี้ครับบ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะกะขอบคุณเสี่ยโยหรือว่าพี่โยหลายๆขอบคุณคร
ครับผมสัวัสดีครับ
บ ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมมื้อนี้ก็ เป็นอีกสุดยอด เป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่สุดยอดที่บ่ธรรมดาครับที่ น่ามาเยี่ยมชมนะครับมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนแนวคิดเลยนะครับ
ครับเป็นน่าจะเป็นฟาร์มเดียวในจังหวัดมหาสารคามครับที่เลี้ยงควายขุน
บอกได้เลย อ๋อเป็นฟาร์มเดียวเลยนะครับฟาร์มใหญ่ฟาร์มเดียว
ครับเป็นฟาร์มส่งออกนะครับเป็นฟาร์มควายขุน
ครับ ชื่อฟาร์มเฮานี่ชื่อฟาร์มหยังครับพี่ครับ
ซื้อ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรมงคลฟาร์มครับ
โอ้สุดยอดครับเอามื้อนี้บ่ต้องคนโกขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อีกรอบหนึงครับที่โอกาสให้เยี่ยมชมครับ ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ